ไป เอฟ ซี พากันไปดูเลยนี่วัดโนนสีฟันนะครับ วัดโนนสีฟันก็มีปู่ท้าวเวสสุวรรณสองข้างเลยนะครับ วันนี้เป็นวัดที่กำลังสร้าง จัดว่าสร้างใหม่แต่เร็วมากเจริญเร็วมากนะครับ เอฟ ซี นะครับมีที่มาที่ไปนะครับวัด วันนี้แอดก็ได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเข้าข้างในกันครับพระกำลัง เจริญพุทธมนต์อยู่นะครับ นะครับรถก็มาเยอะวันนี้ก็มีลิเกนะครับน่าจะมีลิเกมา สมโภชนะครับเข้าไปข้างในเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว ไปดูข้างในด้วยกันนะครับเป็นไงซุ้มเสียงชัดไหมเอ่ย เอฟ ซี มาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์เรา มาทำบุญด้วยกัน โอ้ตรงนี้นะครับก็เป็น โอ้ร่มรื่นดีนะครับวัดโนนสีฟันเด้อนะครับนี่ครับวัด วัดโนนสีฟันนะครับ เอฟ ซี นะครับวัดโนนสีฟันนะครับ นี่ครับป้ายข้างหน้า วัดโนนสีฟัน อำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ แม่มานะปะโมนะครับเป็นผู้ที่ สายบุญสร้างกุฏิถวายพระนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแม่ มานะปะโมนะครับเป็น สายบุญนะครับนอกจากเดินสายเดินสายทำบุญทั่วสารทิศเหมือนกันนะครับ สร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงก็สร้างแล้วนะครับ แกก็เลยได้มาตามถ่ายทำที่นี่นะครับ โอ้เป็นวัดที่กำลังพัฒนาจริงๆครับ อ่าเนี่ยวัด บริเวณวัดโดยรอบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับนี่
ปรานังนวังกาจิสัมภ
สีบรรยากาศพระกำลังสวด
นุภาเวนะวินาศเม โต ปัจจาเนโตขาพยาปตาเนพยาโสกาปตาเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจังเนหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเตติยาทานังมตันตุสัตตายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหตุกาคันตุเตตา อันจยังพรังอรหันตานันจะเตเตนะตัสสังคันตา มิ ปะปะโต อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ขณะนี้ขอท่านเจ้าหน้าที่นะครับก็ตักข้าวให้
สันทิฏฐิโก
พุทธศาสนิกชนของเราใส่บาตรแล้วก็ตักมาให้ที่เจ้าภาพด้วยนะครับ
กาลิโก เอ หิปัสสิโกโอปนะยิโก
ตักมานี่เลยตักมานี่เลยสักสองสามจาน
ปัจจ ตังเวทิตา
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
นา ยาตังกันเตสุตันตวิธินาทิตวานุนินตาตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมาจะพุตันตาวาติจากรรมสเนปสุทารุณันตังเมตังดุเตสวิธินาทิตวานุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโวเกตถาคมติหาตสุวิมานวันตังเอเทมิสังฆมโนชิตวานุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกายธรรมทรัน ปินิยาจินตายตุตวจนังจนกายมาเจสันเตนะโตมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกา วิ ตตวา ติโลปิตมานังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันทปุจกังวิปุตังมเหติปุเตนะเตระปุจเกนะจมาปยันโต โตปเตสวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุตาหติติปุจเก สหาจังธัมมังวิสุทธิสุทิเมติปกาพิธานังจานังปเทนะวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตา อิปุตจยมังคลอาจกาตา วาจโนจินะทิเนสระเตมตันติอิตวานะเนกวิวิธานิ กวานิโมกันสุขังอธิกมายชนะโกสปัญโย กาลุนิโกนาโตหิตายสาปปานินางโกเตตวาปารมิตาปา โกตันโตทิโมตมังเอเตนะกัมมังวาจากัมมังปตากินังปตากินังมโน สัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโต
นี่ผู้ใหญ่พันน้องน้องผู้ใหญ่มวย
นะครับตอนนี้ก็
น้องผู้ใหญ่มวยบอก
พิธีถวายจตุปัจจัยนะครับถวายภัตตาหารเช้านะครับ พระคุณเจ้านะครับ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็จะถวายพระทหาร และก็จตุปัจจัย มาเสริมที่องค์เรื่องรายนั่งของตะวันออกเนี่ย อาทุกจัดการได้ทุกที่ดูเรื่องนี้ ตัวเอาเฉพาะนั่งอาสง
บุญใหญ่นะครับแม่นะ แม่
สังฆทานอยู่ที่อาสงทยอยก็ทยอยไปทัดกันไป
มานะปะโมนะครับแม่ มานะปะโมนะครับ เอฟ ซี อยู่โคราชนะครับ
ไอ้อันที่ปัก
อำเภอคงนะครับ
ปักใบมันถวาย องค์เรื่องรายต่อไป ครับก็ต้องขออภัยนะครับก็อาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะครับวิธีการก็ ทางเจ้าภาพก็ใจถึงพึ่งได้นะครับทำชุด กำลังนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอัน
โยมเดิน ท่านจุมพล นี่ท่านนี้เอาท่านนี้ไปทางโน้นอีกนี่ท่านนี้มี มานับดูจำนวนพระท่านนี้แหละครับกล่าวคำ
ยังยังยัง
โยมตั้งใจ มีเครื่องไทยธรรมอยู่ตรงหน้าให้โยมได้ถือขึ้นโยมแล้วก็น้อมจิตน้อมใจอันเป็นสมาธิตอนนี้ถึงบุญกุศลอันสำคัญแล้วต่อไปเชิญโยมพ่อทายกได้นำกล่าวคำถวาย
ครับ ก็ลำดับจากนี้ไป ก็จะได้บูชาข้าวพระพุทธถวายอาหารบิณฑบาตและจตุปัจจัย แด่พระสงฆ์พร้อมพร้อมกันทุกคนตัวอาเอาพยาพันธ์ยกขึ้นสักหน่อยยกขึ้น เราก็จะนิดนึงเออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง รูปพยัญชนะสัพพันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ภูเช มะ เอาไปเลยสมพันธ์เอาไปวางไว้ก็ตีนบาทเออเอาไปสมพันธ์คนเดียวเอาไปก็ตีนบาท วางไว้ก็ตีนบาทนั่นแหละตีนบาท ไม่ไปไหวเทตีนบาทเออ เอาไปเลยสมพันธ์มีสักอย่างไม่ได้ถือ มีสักอย่างให้แกถือตัว
อันนี้มอเขามันก็ได้
เอามาเขาไปเลยพัน ไปเลยพันเอามาเขาให้ถือตั้งน้อย มาเขาตั้งนานเอาไปเลยพันถือตั้งหน่อยนึง